พี่น้องเอ้ย ประมาณ 5 นาทีนี่แหละ เบิด สบายดียาย ยายเลาก็มา พุ้นน่ะ อวยมาสิสบาย <laughs> ว่าซั่นแม่สาวเอื้อย โอ้ย โพดโพอีหลี เดี๋ยวสิมานั่งเว้าพื้นอีกเด้อ อย่าพาไป
แม่กำลังจับกลุ่มเว้าพื้นยาพ่ออยู่
เอามันเนี่ยเปียกน่ะ
กระซามสุดท้าย
ยำอีกแล้ว
น้ำ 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 เดี๋ยวบีบน้ำมาก่อนสักก่อน
เจาะฮูบ่
เจาะอยู่
โอ้ เฮามาอยู่ลุ่มแล้วมันน้ำเข้า
เออ น้ำเข้า
ปลาหมอเขาได้หน่อยเนาะ เมื่อสิได้ฉีดน้ำใส่รถอยู่แล้วนี่เนาะ มันเปื้อน น้ำยำจะมา ยังแม่นเนาะ
พากระชาม
เอาออกมาเบิดแล้ว
เบิดแล้ว
เอาลงมาเลย ยำไว้ให้เขาเจ้ายอ ถั่วเบิดแล้วบ่ถั่ว
หอมคือหลาย
กะอาเจ้าสองอา อานี่แล้วกะอาชาย
ปาไว้โลด
เอาสุดท้ายจับให้ร้านหน่อยนางออ
ไปเอาโลดได้ บ่ได้ไปจกได้ บ่ได้ญาติไปกินแหละ ลองเว้าเบิ่งดู ไข่ปากปลาแดกนี่ก็เป็น
คือเก่าพี่น้อง
ได้สอได้
โอ้ย สีอย่างนี้ โอ้ย เสื้อกะหล่ำเลย มีได้พิเศษ มีเสื้อกะหล่ำเลยบ่
มันใส่
พิเศษ พิเศษ ยำชาม
20,000 นะมานี่
มีทั้งใส่ มีทั้งไก่ เออ
พิเศษ บ่ กระซามสุดท้าย
อันพิเศษหอมหัวใหญ่
หอมหัวใหญ่บ่
เขายังมาทันอยู่ ชามสุดท้ายว่าซั่น
โอ้ย คันยำเนี่ยเบิดแต่เฮิงแล้ว
อันนี้
กูฝากไปกินข้าวซื่อดอกว่า
เนี่ยมันมาที่ส่งแต่หมอมันว่ะ อันกระซ้ำแล้วก็แม่นเด้อ อันซุมเจ้าเอายังมาน่ะ เก็บเอาเบิดเด้อ หาบ่ได้ฮู้ได้
ซ้ำถัง
ฮะ บ่กระซ้ำอ้ายเอามา เอาไปไว้แล้ว
ซ้ำอันเดียว
ใส่เป็นลูกบอก มันจะบ่ตรงเอง
ยังแต่กระทาง
เห็ดสี่ถุง แป๊บเดียว
บ่ได้พอข้าว เต็มซ้ำเสือ บ่พอข้าวตัว
แต่ละงานน่ะเห็ดเหลือ
มันพอดี มันก็พอดีก็ลงแล้ว
ตามเทื่อมามันบ่ได้กิน เทื่อที่สี่นี่สิได้กินบัดนี้
เออ
เทื่อที่ห้าบ่มีแล้วเด้อ
เออ เทื่อที่ห้า
เบิดแล้วนี่
เบิดสุดท้ายแล้ว
สามสุดท้าย
เทื่อที่สี่ยังบ่ได้กินอยู่ ถือถ้วยเปล่าเมือบ่ได้กะไร พอดีมันก็ลอกมาบ่ได้
เป็นได้บ่ลงมาก่อน
เสียแม่
เออ
ธุรกิจของอีแม่ มื้อแลงเด้อเจอกัน อีแม่ เออ นัดลาวมื้อแลงเจอกัน
เจอกันใหม่มื้อแลง
สิมาถล่มแม่
เออ
บ่
คือมาส่งสิไปเบิ่งถ้วยหลาย
เขาเจ้าเมือเบิดแล้ว
มาได้บ่
เขาเจ้าอิ่มแล้วแม่
ถ้วยก็บ่เห็นหลาย แต่ละมื้อ
ซิมแต่น้ำมันเท่านั้น
แซ่บ
เฮากินข้าวอิ่มแล้วเฮาบ่อยากดอก
เออ
ไปใส่จะกินแล้ว เอา เดี๋ยวเขาจะละลาย เออ ก็ยาก
แซ่บ
ป้าจำเฮาแน่
ซ้อนกัน
ยามมื้อแลงนี่บ่ได้กินเนาะ แขกนี่ เพราะว่ามันสิเบิดก่อน
เออ พอ มาเติมให้ เออ พอแล้วแหละ
หึ
บ่ เขาก็ตัก
เฮ็ดอยู่ใส่เบิดว่า
กินแล้วบ่ มาซิมเบิ่งแหละ มาซิมเบิ่ง มาซิมเบิ่ง
ผู้ใดยังบ่ทันซิมน่ะ
จ้ะ
เขาเจ้าซิมเบิดเด้ สิว่าบ่ได้กินยำ
ผู้ป้าไปเอาของเมื่อวานได้ 10 นาทีเลย
นี่บัดนี้
ให้ได้ซิมเบิดทุกคน
เออ แม่น แม่น จับ แม่จับ
มาแล้วล่ะสิไปเว้ากัน เอ้า เอ็งบ่ได้กินเฮ้ย ว่า <laughs> ให้มันได้กินเบิดทุกคน บ่ได้กินหน่อยก็ได้กินหลาย
ตักใหม่เด้อ ของแม่ตักใหม่ ของแม่ เอา
ตวน เกิดหยังขึ้นกับมึงเดี๋ยวนี้
อันเขาเจ้ามากินแล้วเขาเจ้าบ่ได้อันนั้น
บ่ อีตวนเกิดหยังขึ้นกับมึง
โอ้โห โอ้โห
ตายหนาวมึง
โอ้โห
จับนี่เด้อบัดนี้
ว่าแต่ปรุง ว่าแต่ปรุงบ่ว่า
ยำเด้อ ยำเด้อ มาเอายำไปกินเด้อ
รอบสุดท้าย
รอบสุดท้าย รอบสุดท้าย
บ่มีอีกแล้ว
เบิดแล้ว เบิดเลย
แม่เอากินแม่
เอาจานมาที่ของจานเขา
จานเขากินแม่ แม่เฮาเอาเผ็ดๆ ได้อีก
ฮะ เราเน้นเผ็ด
บ่เอาหลาย บ่เอาหลาย
เบิดแล้ว เบิดแล้ว
เบิดแล้ว เบิดเลย เบิดแล้ว เบิดเลย
แม่เราเอาแต่หอมใหญ่ให้เฮา
ป๊าด นั่น เห็นบ่ ว่าแล้ว
เฮ็ดตอนไหน
ชอบอยู่บ่
เจ้าเฮ็ดใหม่อีกแล้ว
เฮาบ่ฮอดครึ่งชั่วโมง เกลี้ยงปั๊บ
ตักไว้กิน เอาจานหลบบ่ เดี๋ยวนี้
มาเอา สิใส่หยังก่อนพี่ เออ สะคอน ตักให้พี่เนี่ยนะ เราสิไว้ใส่ผ้าขาว ใส่ถุง ใส่ถุง
เบิดแล้วนี่
เอาถุงมาใส่แล้วพี่
เดี๋ยวตักใส่ถุงให้แล้วนะ เอา ตักให้เบิด เร็วๆ บ่แม่นแท้ คันว่าอันใส่ผ้าขาวมื้ออื่นน่ะ บ่ต้องยำก็คือ
แม่นบ่ เออ มา ถุงยาง
บ่เสีย บ่เสีย ตักใส่ถุงก่อนเฮ้ย
จับเด้อ สิตักใส่ถุงให้
เอาเบิดแล้วเด้อ เบิดแล้วเด้อ
เบิดแล้ว เบิดเลย เบิดแล้ว เบิดเลย
เอาพอ เบิดแล้ว
ขายดิบขายดี
หมดแล้ว เอาตักมันเบิดโลด ไปเสียว
แล้วก็
นี่มันเบิดนี่ เดี๋ยว เดี๋ยว เอามาใส่นี่ครับ
ขูดกะมังใส่เลย โอ้ ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน
น้ำซุปมันน่ะยัง
เบิดแล้ว
เบิดแล้ว เอาไป
หมดแล้ว
กะซามเฮาบ่
แม่น กะซามมาแต่บ้าน
แม่นบ่
ยำข้าวปุ้นต่อ
ได้หลายแท้เนาะ
กะซามเขาเจ้า
กะซามเฮาอีแซ่บแม่น
ยำข้าวปุ้นต่อบัดนี้ เอาลงมา
อันนี้เอาหนังนะมายำนี่ ก็แซ่บได้
มันบ่มีอันนั้น
แต่มันต้องมีเครื่อง จะได้ผักกะเบิด
ก็ใส่หมากเล่นใส่หยังหั่นเด้ ส่ำใส่ได้หั่นแหละ
หมดแล้วเด้อ หมดแล้ว
พี่ พี่ หนังน่ะ เอายำใส่น้ำยำหั่นแหละ หนังน่ะ
มันก็บ่ได้มีหยัง เครื่องมันเบิดแล้ว
อ้าว เครื่องก็ให้ลาวหามาใส่กว่า ยากอีสัง เอ้า ก็ส่ำเครื่องยำหั่นแหละ ผักหอมหั่นเด้ ผักบั่วผักหยังหั่นเด้
เขาเจ้า
เออ ยำหนังนี่ ยำหนัง
มันอันนั้นอยู่บ่ แม่นหนังมัน
โอ้ สิหนังอีสังหากะเฮ็ด
โอ้ย มันพอดีกิน ยำเขาก็ซอยบางๆ แล้วว่าอย่าตอนห้าว
ใหญ่เนาะ ซอยห้าได้เลย ซอยละ
พอดีอ่อน ยำหนังก็แซ่บครับ พอดีแซ่บ
เดี๋ยวจะให้เขาไปซื้อเด้อ
ก็ยำใส่หมากเล่น ยำใส่คือยำ
เดี๋ยวมื้อแลงเฮามาก็ยำให้เขากินตอนแลง
แม่น
มื้อแลงน่ะเนาะ ย่อแขกย่อ
เอาใส่ถุงยางไว้เด้อ สนามมันเด้อ
เดี๋ยวข้อยสิมายำดอก นี่ได้ผักหอมมันก็ยังนี่ ใส่ตู้ไว้ มันก็มีอัน
หอมมันนะครับ มันยัง
เออ พวก
โอเค พี่น้อง แล้วเรียบร้อย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน ขอบคุณหลายๆ ผู้ใหญ่ใจดีเบิดทุกผู้ทุกคนที่ติดตาม แล้วก็ขอบคุณหลายๆ ผู้ใหญ่ใจดีเบิดทุกผู้ทุกคนที่ซ่อยเหลือเข้ามาในงานนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอให้ได้บุญได้กุศลกันเยอะๆ เด้อ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนทุกท่านนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้า สบายดี